พี่เสงหนูว่าจะเอาญาติอะมาแบบลงทุนธุรกิจด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวญาติสนิทแค่ไหน
คือลูกพี่ลูกน้องเลย
จะเอาทำอะไรเนี่ยญาติคนเนี้ย
คือเอามาเอาเงินเขามาลงทุนไงในธุรกิจหนูเนี่ย
เอาเงินมาเฉยๆแล้วเขาก็ลอยกินหุ้นลมไปอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่
อันตรายมากๆรู้ไหมว่านักธุรกิจรายเล็กๆอย่าง
ยังไงอะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยนะชอบแบบมองในแง่ดีไง
อืม อืมอืม
ลงทุนมาเดี๋ยวกำไรก็แบ่งกันเติบโต
เออเออ
เคยคิดในแง่ที่ร้ายที่สุดมันเจ๊งไหม
โอ้ยไม่เคยอะ
คำถามคือถ้ามันเอาเงินเข้ามาแล้วเกิดมันเจ๊งไม่เป็นตามที่คุยกันเอาไว้อะ
อืม
จะเยียวยาเขายังไงแล้วเกิดเราเลี้ยงปีใหม่เลี้ยงวันเกิดอาม่ารวมญาติกัน
ไม่กล้าไปแน่นอนไม่กล้าเจอหน้าแน่นอน
ใช่ไหม ดังนั้นจะหาหุ้นส่วนมาไม่ใช่เล่นๆนะ
เออ
เขาเข้ามาบทบาทคืออะไรก็ไม่มีใช่ไหมเอาเงินเข้ามาเกิดรับผิดชอบไม่ได้อีก
อืม
เสียญาติเสียพี่น้องกันอีกนะคิดในแง่ที่แย่ที่สุดก่อนแล้วหาทางออกในกรณีที่แย่ที่สุด
อืม
ให้ตกลงเห็นพ้องต้องกันก่อนค่อยมีหุ้น
อ๋อ
อืม